วันนี้มาตามนัดนะคะ BM21 นะคะ ก็ปะทะกันสนั่นนะคะ ก็มีช่องตาเท่านะคะ แล้วก็มีภูผีพื้นที่ซัมตี แล้วก็มี ช่องอ่านม้าปราสาทตาขวายมาแล้วนะคะ มาตามนัดค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะคิวกันไปเป็นปุ๋ยหลายศพแล้วก็ตามนะคะ ก็เป็นปุ๋ยกันไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังคงนะคะมาตามนัดอยู่นะคะเช้านี้ก็ปะทะเดือด เมื่อวานก็มีเสียงป้งปังป้งปังบึ้มบัมบึ้มบัมนะคะ หลายแนวนะคะ ที่อรัญก็มีนะคะ ที่บุรีรัมย์ก็มีสุรินทร์ก็มีนะคะศรีสะเกษก็มีนะคะบึ้มบัมบึ้มบัมเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้กับทหารไทยตชด.นะคะ ส่วนฮุนเซนนะคะ ก็ออกมาบอกว่าวิอนุทินเนี่ยสมัยยังไม่เป็นนายกเป็นเพื่อนกันที่ดี พอเป็นนายกแล้วเนี่ยจะแบบหาเสียงเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยอนุทินลั่นก็คือไม่เจรจาไม่เซ็นสัญญาสันติภาพ ก็ลองไปเซ็นสิคะอีกรอบเป็นรอบที่3เนี่ยรับรองค่ะนะคะ เขางอกเป็นควายเลยค่ะเขายิงใส่บ้านกวดนะคะ เป้าหมายคือสนามบินบุรีรัมย์ถ้าไปเซ็นอะไรอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือเป็นบัฟฟาโลเลยค่ะ เป็นควายเลยค่ะ ทั่วทั้งโลกยังเงียบกริบนะคะ ตอนนี้ถึงสื่อต่างประเทศลง สื่อต่างประเทศลงไม่ได้แปลว่าเขาเข้าข้างเขมรนะคะ สื่อ AP สื่อ CNN พวกนี้เนี่ย นักข่าวหรือสำนักข่าวใดๆทั้งสิ้นเนี่ย ของต่างประเทศเป็นที่รู้ๆกันค่ะ ใต้โต๊ะค่ะ มีดีลลับค่ะ มีฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ เขาไม่ได้ลงข่าวกันแบบฟรีๆนะคะ สมัยนี้เนี่ยเขาลงข่าวพร้อมเงินก็เหมือนประเทศไทยเลยค่ะ นะคะเขาลงข่าวพร้อมเงิน จ้างลงเขาก็ลง แต่ว่าวันรุ่งขึ้นหรือวันมาเรื่องมาลืนเนี่ยถ้าเกิดไม่จ่ายเงินเขาก็ลงข่าวตามสถานการณ์นะคะเขาลงข่าวเป็นวันๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้เนี่ยที่บอกว่ารายงานบิดเบือนว่าไทยโจมตีเขมรก่อนหรืออะไรก่อนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจค่ะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยเขาก็รายงานตามปกติเอง เพราะว่าคนยุโรปคนอเมริกา หรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาถูกสอนมาให้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะเขาไม่ได้ถูกสอนมาว่าให้เชื่อสื่อทุกอย่างคราวที่แล้วที่ว่าสื่อต่างประเทศลงข่าวว่าประเทศไทยเราน่ากลัวค้ามนุษย์สื่ออังกฤษคนอังกฤษเองยังบอกเลยว่าประเทศไทยเราอ่ะปลอดภัยกว่าที่อังกฤษอีกนะคะประชาชนเขาเนี่ยเขาต้องเก็บเงินแล้วมาเที่ยวประเทศไทยเวียดนามเขมรเนี่ยมาสัมผัสเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะได้รับรู้แล้วค่ะว่าแต่ละประเทศที่เป็นยังไงไม่ต้องห่วงหรอกนะคะฝรั่งมันฉลาดมันไม่ได้โง่ค่ะ นะคะเขาไม่ได้โง่แล้วก็ดูข่าวแล้วก็เชื่อนะคะเขาไม่ได้โง่ส่วนในอาเซียนนี่คงไม่มีใครไปเข้าข้างเขมรส่วนอันวาที่ออกมาเสือกเนี่ยอันวาประตูหลัง backdoor backyard เนี่ยนะคะ ก็คือ คงมีความสนิทสนมมากกับคุณมาเน็ตนะฮะก็คนหน้าตาดีอะค่ะนะฮะ คนหน้าตาดียังอายุไม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องชอบเป็นธรรมดานะฮะ ก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะเราก็ทำหน้าที่ปฏิบัติการกันเต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้กับทหารไทยทุกคนนะคะ สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยทำไมแบบ รู้ได้ยังไงว่ามันจะต้องแบบมีการเปิดกันเขมรเขมรนี่มันรบซ้ำซากนะคะ ครั้งก่อนนู้นปี54อะค่ะ มันรบที่ เขาพระวิหารแล้ว แล้วมันก็หยุดยิงเจรจา สันติภาพอะไรของมันเนี่ย สักพักหนึ่งมันก็เอาเราที่ปราสาทตาควายตาเมือนทม ลอบยิงทหารเราลักลอบยิงเหมือนกันค่ะ เพื่อให้เกิดเรื่อง คือตอนนี้อีนางฮุนเซนเนี่ยมันตกที่นั่งลำบากตรงที่มันไม่มีงานทำให้ประชาชน พอมันไม่มีงานทำให้ประชาชนประชาชนก็เริ่มโวยวายเริ่มก่อวอร์ดนะคะเดี๋ยวจะเหมือนเนปาลโมเดล ถึงแม้ประชาชนเขมรมันจะขี้กลัวขนาดไหน แต่ถ้ามันไม่มีเงินเนี่ย มันก็สามารถที่จะลุกฮือได้ มันก็หาเรื่องนะคะ ให้ไทยเป็นศัตรู นะคะหาเรื่องว่าไทยจะไปลุกลานมันเพื่อที่จะ ให้ประชาชนมันเนี่ย หดหัวอยู่ในกระดองอยู่ในบ้าน ไม่กล้าออกมาลุกฮือทำนู่นทำนี่ ไม่กล้าออกมาประท้วง ไม่กล้าออกมาทำอะไร เพราะว่าอุ๊ยเดี๋ยวมีการรบเดี๋ยวจะไม่มีใครบัญชาการรบอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ต้องสร้างปีศาจนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีของเก้าอี้ปีศาจที่น่ากลัวกับอีฮุนเซน แต่จริงๆนะเอาจริงนะเขมรบางส่วนที่มันฉลาดอ่ะ มันยังบอกเลย มันอยากให้ประเทศไทยกับเขมรรวมกัน มันจะได้มาทำงานในประเทศไทย มันได้ไม่ต้องข้ามมาต่างประเทศเขมรที่มันฉลาดฉลาดนะมันยังบอกเลย หนูอยู่กับฮุนเซนนะหนูสู้ให้อยู่รวมกับประเทศไทยดีกว่าหนูจะได้มีกินมีใช้ มีอยู่มีกิน อยู่กับฮุนเซนหนูไม่มีอยู่ไม่มีกิน ส่วนเขมรที่มันออกมาด่าประเทศไทยเวกเวกเวกมันจำเป็นค่ะ เพราะว่า ในประเทศของมันเนี่ย ถ้ามันไปประท้วงหรือว่ามันแบบ มันโวยวายใส่ตระกูลฮุนฮุนทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันจะต้องโดนแบบโดนอุ้มโดนคิวโดนอะไรสารพัดมันก็เลยต้องออกมาทำสื่อประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ย ถามว่ามันอยากเป็นคนไทยไหมคนเขมรเนี่ย มันอยากเป็น ลึกๆแล้วมันอยากเป็น มันไม่อยากอด ชีวิตมันอะ มันไม่อยากอด มันอยากมีกินมีใช้โอ้ยถ้าไทยรวมกับเขมรนะคะ รับรองค่ะ คนเขมรจะดีใจเฮกันทั้งประเทศ เพราะมันจะได้มีกินมีใช้ แล้วมันจะได้ไปทำงานไม่ต้องไปทำพาสปอร์ตหรือทำอะไรทั้งสิ้น ลึกๆแล้วมันเป็นเช่นนี้แหละเธอ อ่ะสู้ต่อไปค่ะ อย่าให้อีฮุนเซนเนี่ย มันมา หยามเกียรติเราได้นี่ก่อนเปิดซีเกมมันก็เปิดก่อนเซ็นสัญญาสันติภาพหยุดยิง2อันเนี่ยมันหยามเกียรติสุดๆ ส่วนบิ๊กเล็กนะคะเงียบๆแล้วก็หุบปากไปค่ะ ไม่ต้องไปเจรจาใดๆทั้งสิ้นแล้ว ตั้งแต่สมัยเป็นรมช.กลาโหมจนบัดนี้เป็นรมต.บิ๊กเล็กเจรจากี่รอบได้ผลไหมคะ ไม่ได้ผลค่ะตั้งแต่สมัยภูมิธรรมแล้วค่ะ ไม่ได้ผลค่ะ นะคะ ไม่ต้องไปเจรจาค่ะ เราเป็นคนนะคะ คุยกับเฮียไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุยกับเฮียรู้เรื่องเราก็เป็นเฮียนะคะ เราเป็นคนค่ะ